รู้ไหมตอนนี้จ่ายค่าเน็ตค่าโทรแล้วมีรายได้กลับคืนมา เพียงแค่เข้าร่วมโครงการสร้างรายได้จากการใช้โทรศัพท์ในราคาประหยัดใช้ดีบอกต่อพร้อมสร้างเครือข่ายใช้ระบบในการสร้างรายได้ และได้สิทธิ์ในการใช้โปร วี ไอ พี เน็ตความเร็วสูงสุด สนใจสร้างรายได้ต้องเริ่มต้นยังไง เพียงเลือกแพ็กเกจสมัครชำระค่าลิขสิทธิ์ แพ็กเกจลิขสิทธิ์ไซส์ S ได้ หนึ่ง รหัส หนึ่ง กระเป๋า รับโบนัสสูงสุด ห้าพัน บาทต่อวัน หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน แพ็กเกจลิขสิทธิ์ไซส์ M รับ สาม กระเป๋า สาม รหัส สามารถรับโบนัสสูงสุดต่อวัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อเดือน สี่แสนห้าหมื่น บาท ลิขสิทธิ์ไซส์ L มี เจ็ด รหัส เจ็ด กระเป๋า รับโบนัสสูงสุด สามหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน หรือ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทต่อเดือน ลิขสิทธิ์ไซส์ เอ็กซ์ แอล รับ สิบห้า รหัส สิบห้า กระเป๋า สามารถรับโบนัสสร้างรายได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน หรือ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน เมื่อมีรายได้แล้ว อยากให้คุณสามารถขึ้นตำแหน่งเกียรติยศของบริษัท ตำแหน่งแรกตำแหน่ง Sapphire เพียงคุณทำคุณสมบัติมีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาทในเดือนใดเดือนหนึ่ง ตำแหน่ง Jade เพียงคุณทำคุณสมบัติมีรายได้มากกว่า ห้าหมื่น บาทในเดือนใดเดือนหนึ่ง ตำแหน่ง Ruby เมื่อคุณทำคุณสมบัติมีรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทในเดือนใดเดือนหนึ่ง ตำแหน่ง Pearl เมื่อคุณทำคุณสมบัติมีรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทติดต่อกัน สาม เดือน และตำแหน่ง Millionaire เมื่อคุณทำคุณสมบัติมีรายได้ หนึ่งล้านบาทในเดือนใดเดือนหนึ่ง ตำแหน่ง Blue Diamond แค่คุณทำคุณสมบัติสร้าง Emerald ซ้าย หนึ่ง คนขวา หนึ่ง คน ตำแหน่ง Black Diamond เพียงคุณสร้าง Emerald ห้า คน ตำแหน่ง Crown Diamond เพียงคุณสร้าง Emerald สิบ คน และยังได้สิทธิ์ท่องเที่ยวฟรีกับบริษัท Top Up Tourist สนใจเข้าร่วมโครงการใช้ระบบสร้างรายได้และใช้โปร วี ไอ พี สามารถติดต่อกับผู้ที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับคุณได้เลยครับ